มันมีแค่พรรคสสพรรคประชาชนพรรคเดียวเนี่ยค่ะที่ต้องโดนกระบวนการอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้ว แล้ว มันก็ คือจะบอกจะบอกยังไงดี
คุณรัชนกศรีนอกสสพรรคประชาชนนี่นะฮะ แกถูกสังคมตั้งคำถามเนี่ยว่าแกเป็นพวกล้มเจ้าหรือเปล่า แกก็ปฏิเสธมาตลอดว่าแกไม่ใช่ ซึ่งผมก็เชื่อเพราะเชื่อในฐานะที่แกเป็นปวงชนแกเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องเชื่อมากกว่าคุณรัชนกหรือคุณไอซ์เนี่ยก็คือคำพิพากษาศาล ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยศาลชั้นต้นได้พิพากษาจำคุกคุณรัชนกไว้จำนวนหกปี แล้วคุณรัชนกก็อุทธรณ์สู้ออกมา ก็นี่ก็จะเกือบปีแล้วนะครับเกือบปีนึงแล้ว แต่ว่าผมติดใจในบางประเด็นที่คุณไอซ์เนี่ยนะครับได้พูดตัดพ้อว่า อะไรอะไรก็ทำไมต้องเป็นพรรคประชาชนต้องโดนอย่างเดียวนี่มันคือการเมืองหรือไม่อะไรเวลาคุณชอกช้ำเนี่ยเวลาคุณช้ำใจเนี่ยเวลาคุณน้อยใจเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกออกมาเป็นแบบนี้ว่าคุณถูกกระทำแต่ในขณะเดียวกันที่คุณไปกระทำต่อคุณกันเนี่ยคุณพยายามจะไปลากเขาบอกนี่เขาซีกันเขาซีกันเขาสนิทกันเขาต้องรู้จักกันเขาอาจจะมีเอี่ยวด้วยซ้ำไปอะไรประมาณนี้จริงหรือเปล่าใช่ไหมครับ นั่นแหละคือผลพวงที่คุณกำลังคุณกำลังใช้ความรู้สึกที่คุณเคยถูกกระทำมาเนี่ยคุณกำลังจะเอาไปวางไว้ที่คุณกันจอมพลัง แต่ว่าวันนี้คุณกันจอมพลังเขาเล่นเป็นไง เขาก็เลยไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากมายเขาเสียเงินไปแค่ห้าหมื่น นะครับแต่คุณไอซ์เนี่ยเสียความรู้สึก คุณไอซ์พูดว่า มีคนไปร้องเมื่อปีที่แล้วที่คุณไอซ์เนี่ยนะครับถูกศาลพิพากษาจำคุกไปหกปีแล้วก็ต่อสู้กันมาจนกระทั่งขออุทธรณ์เนี่ยนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณไอซ์ไปโพสต์อีกนะฮะไปโพสต์อีกแต่ว่าศาลท่านยกว่าเออไอไปโพสต์อย่างเนี้ยมันมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งมันไม่ชัดเจนก็มีคนไปยื่นคำร้องขอให้ขอคัดค้านการประกันตัวของคุณไอซ์ซึ่งถ้าเกิดคำร้องนี้ศาลไม่ยกนะผมบอกคุณไอซ์ก็ต้องติดคุกและพ้นสภาพความเป็นสสนะครับแต่ทีนี้คุณไอซ์เขาต่อสู้ว่าเขาไม่ได้หมายถึงเจ้าไม่ได้หมายถึงอะไรซึ่งศาลท่านก็ดูแล้วศาลท่านก็บอกว่ามันก้ำกึ่งก้ำกึ่งแต่ไม่เป็นไรเอาถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตก็เลยยกคำร้องไปแล้วคุณไอซ์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเออมันเป็นเรื่องที่ถูกกลั่นแกล้งทำให้ยากลำบากในการทำงานเสียเวลาอย่างนั้นอย่างนี้คือคือคุณไอซ์จะไปบอกว่าคนที่ไปร้องคุณเนี่ยไปร้องคัดค้านการประกันตัวคุณนะว่าเป็นคนทำให้คุณเสียเวลาไม่ได้เพราะเขาเป็นประชาชนเขาเห็นว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้พิมพ์อย่างนี้เขาเข้าใจได้ว่าหมายถึงใครไง เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพลเมืองดี แต่เมื่อไปแล้วเนี่ยนะครับศาลเกิดบอกว่ามันเปลี่ยนสถานการณ์มันเปลี่ยนไปอะไรมันเปลี่ยนไปไม่ใช่ก็มันเป็นความโชคดีของคุณไอซ์แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไอซ์จะหนีไม่พ้นคือความรู้สึก ฉะนั้นผมก็อยากจะฝากบอกคุณไอซ์ว่านับจากนี้เป็นต้นไปไอ้ความรู้สึกที่ไม่ดีที่เราเจอมาต้องถอดวางเอาไว้ นะครับให้คุณกลับไปทำหน้าที่เหมือนคนเดิมเหมือนน้องไอซ์คนเดิมที่ทำให้ประเทศชาตินะประหยัดงบประมาณไปได้เยอะเลยเรื่องของประกันสังคมในเรื่องของตึกสกายวอล์กเนี่ยนะครับแล้วเรื่องการตัดงบประมาณทหารที่คุณไอซ์เนี่ยนะครับมีคลิปคุณไปขายฝันตรงนั้นน่ะแล้วคุณก็บอกว่าคุณสร้างฝันได้แล้วฝันนั้นเป็นจริงตัดงบกองทัพ สามหมื่น ล้านเหมือนกับเพื่อนคุณไอซ์เนี่ยที่ใส่แว่นกลมบ้างเหลี่ยมบ้างนั้นนะที่บอกว่าเราไปตัดในเรื่องของอะไรครับเครื่องเอ่อเรื่องของ อะไรอะอาวุธรถถัง มันก็ไปซื้อซื้อเรือรบพอเราตัดเรือรบมันก็ไปตัดมันจะไปซื้อเครื่องบินพอมันตัดเราตัดเครื่องบินมันจะไปซื้อเรือดำน้ำอะไรประมาณนี้คือหลายอย่างอะคือมันมันไม่ใช่เรื่องที่คือคือถ้ามันไม่สมมาพาควรเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ทีนี้มันมันบางอย่างมันไม่ใช่ไงแล้วเราก็ไปพยายามที่จะไปขายบอกว่าเนี่ยเราทำนี่สำเร็จเราทำนี่สำเร็จ คือถ้าสำเร็จในเรื่องที่ดีๆอย่างเช่นคุณไอซ์ไปทำเรื่องนี้นะครับเรื่องสปสจนสำเร็จอันนี้เป็นเรื่องดีประชาชนได้ประโยชน์ผมอยากจะให้คุณไอซ์เนี่ยกลับมาโฟกัสเรื่องนี้มากกว่าที่คุณจะไปโฟกัสในเรื่องว่าถูกรังแกถูกกลั่นแกล้งถูกนู่นถูกนี่เห็นไหมมันเสียเวลานอกจากจะเสียเวลามันยังเสียเสียเงินด้วยต้องจ้างทนายต้องทำอะไรอีกหลายอย่างอันนี้เป็นความคิดที่คุณไอซ์ต้องถอดออกมาแล้วก็ไปทำหน้าที่เป็นสสเหมือนเดิม แล้ววันนี้นะครับศาลนะครับก็ได้มีคำพิพากษาจำคุกนะฮะเอ่อจำคุกใครนะเนี่ยที่ผมดูก่อนนะ เอ่อนะครับจำคุก ใบปอซึ่งอยู่ในอยู่ในกลุ่มทะลุแก๊สทะลุวังอะไรนั่นน่ะ ศาลไม่รอลงอาญา นะครับไม่รู้กี่ปีก็ไม่รู้แต่ว่านะครับเห็นว่าน้องใบปอเนี่ยนะครับมีคุณประโยชน์เคยสร้างคุณประโยชน์ไว้บริจาคดวงตาเคยเป็นครูสอนภาษาคนคนใบ้อะไรเงี้ยถือศาลท่านมองว่าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับศาลก็เลยลดโทษเหลือสองปีโดยไม่รอลงอาญา ผมถามว่าเด็กพวกนี้เนี่ย นะครับเด็กพวกนี้เนี่ย มันมันได้รับชุดความคิดมาจากใคร มันไปยืนอยู่เวทีไหนทำไมคนพวกนี้แต่ก่อนมันไปเรียนหนังสือแล้วจู่ๆมันต้องมาตั้งกลุ่มทะลุแก๊สกลุ่มทะลุวังจนกระทั่งอะไรฮะมีคนบางคนไปตายอยู่ในคุกเนี่ยผู้หญิงคนนึงผมจำชื่อไม่ได้อะ ชื่อบุ้งใช่ไหมบุ้งทะลุวังนั่นน่ะต้องไปเสียชีวิตเนี่ย คนพวกนี้แต่ก่อนเขาไม่ได้มาเล่นอะไรแบบนี้นะแต่ไม่รู้เป็นเป็นเพราะพรรคการเมืองไหนเป็นเพราะนักการเมืองคนไหนที่ไปยัดชุดความคิดนะครับว่าต้องมีการตรวจสอบสถาบันจะต้องอะไรฮะถึงขนาดคนบางคนเขียนชื่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าถึงถึงขนาดคนบางคนไปโพสต์รูปตัวพยาธิอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีกองเชียร์ก็พากันกดแล้วผมก็ไล่ไปดูก็เป็นรุ่นวัยรุ่นทั้งนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่น สามสี่สิบ ปีเงี้ยก็จะมีกันส่วนหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะฝากบอกคุณไอ้ว่าว่างๆไปเยี่ยมน้องเขาหน่อยเห็นได้ข่าวว่าน้องเขาประกันตัวไปแล้วนะ ศาลอนุญาตให้ประกันตัวแล้วก็เดี๋ยวติดกำไล อี เอ็ม เสร็จก็เดี๋ยวนัดหน้าก็มานั่นก็คืออุทธรณ์ ก็เหมือนกับคุณไอ้ แต่ว่าไอ้น้องใบปอเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดเหมือนกับเหมือนกับคุณไอ้ไงนะของคุณไอ้เนี่ยร้ายแรงเลยนะครับเห็นนะครับในคำแถลงข่าวสารของของศาลเป็นข่าวประชาสัมพันธ์เนี่ยเห็นเขาว่าได้อธิบายความว่าคุณไอ้ได้เขียนชงเขียนชื่อพระมหากษัตริย์ไปด้วยกำหนดวิธีการลงโทษพระมหากษัตริย์ด้วยด้วยวิธีการใดลงไปด้วยอะไรเงี้ยคือ เนี่ยแล้วจะให้จะให้ผมหรือจะให้ประชาชนเขามองคุณไอซ์ยังไงอ่ะ ก็ตัวคุณไอซ์เองทำเองเขียนเองพิมพ์เองเล่นโซเชียลเองจริงไหมครับอันผมถึงฝากบอกคุณไอซ์ว่าถ้าเป็นไปได้นับจากนี้ เลิกบ้านะครับในการแก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์อย่าไปแตะอย่าไปยุ่งพระมหากษัตริย์พระองค์ทรงอยู่เหนือความขัดแย้ง ทรงอยู่เหนือการเมืองเราไม่ควรไปดึงพระองค์มาต่ำถ้าพวกท่านจะเป็นคนต่ำๆเหมือนกับพวกผมเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกเรามาอยู่ด้วยกัน เรามาจับแขนจับขากันพาประเทศเดินหน้าเรามารักษาผลประโยชน์ไม่ให้บ้านหนองจานไม่ให้บ้านหนองหญ้าแก้วนะครับไม่ให้ช่องอานม้าตกเป็นของเขมรเราพยายามต่อสู้และที่สำคัญช่วยอธิบายด้วยว่า ไอ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มันดีหรือไม่ดีไงให้ออกมาพูดเรื่องนี้เน้นรักษาผลประโยชน์ของคนไทยเอาไว้จะดีที่สุดดีกว่าไปทำอะไรเนี่ยเห็นไหมเด็กๆไม่ต้องไปติดคุกติดตารางกันตั้งหลายคนเห็นไหม แล้วลองคิดดูเนี่ยถ้าไม่เห็นใจน้องเขาก็เห็นใจพ่อแม่ของเขาผู้ปกครองของเขาก็ยังดีเขาเลี้ยงลูกมาก็หวังให้ลูกเขาโตมาได้มีงานทำได้เป็นคนดีในสังคมได้ได้เป็นนักบริหารได้เป็นข้าราชการคอยดูแลประชาชนเนี่ยสุดท้ายพวกนี้ต้องมาเสียอนาคตเพราะติดคุกทำอะไรก็ไม่ได้ ติดคุกในคดีอาญาเป็นไงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วคุณจะไปรับราชการยังไงเด็กเกิดมันเด็กเรียนเก่งมันมีอนาคตจะไปทำอะไรกินนะ ถ้ารู้ว่าประวัติเนี่ยนะครับผมเป็นผมเป็น เอช อาร์ เนี่ยแล้วผมเปิดประวัติน้องใบปอดูว่าโอ้นี่มันโดนเรื่องนี้มากูไม่เอาดีกว่าน้องเสียอนาคต ผมบอกแล้วนะครับทุกคนที่กระทำลงไปนั้นเวลาคุณจ่ายราคาคุณจ่ายคืนเนี่ยราคามันสูง แล้วเด็กพวกนี้ก็หมดอนาคตจะว่าหมดอนาคตเพราะใคร ก็ไม่รู้แต่ว่าเด็กคนนี้จะบอกว่าหมดอนาคตเพราะตัวเองไม่ได้เพราะมันมีคนไปชี้มันมีคนไปดึงมันมีคนไปเสี้ยมให้ทำแบบนี้นี่แหละครับคนเจนที่บอกว่าเจน ซี เนี่ยคนเจน ซี มักจะรวดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ตำหนิคนเจน วาย คนเจน X ความจริงแล้วคนเจน ซี เก่งแต่ว่าไม่รอบคอบ ฝากถึงเด็กๆทุกคนนะครับรู้จักกตัญญูจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นที่ตั้งนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมพ่อลืมแม่ด้วย อย่าไปเจริญรอยตามไอ้พวก คนบางคนนักการเมืองบางคนไอ้คนบางพรรคการเมืองบางพรรคที่แม่งจ้องจะล้มแต่เจ้าอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็มันไงอย่าไปเจริญรอยตามเพราะว่าท่านจะสิ้นอนาคตท่านจะหมดอนาคตถึงเวลาท่านติดคุกหมาตัวหนึ่งก็ไม่ไปเยี่ยมมีแต่พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนๆท่านจะไปเยี่ยม คลิปนี้ก็ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คืนนี้สองทุ่มสวัสดีครับ